ทำไมถึงตัดสินใจไปเมืองนอกนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อก่อนปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ คือโอ๋อะเคยมีแฟนนะคะ แล้วก็คบกับแฟนคนนี้มาเจ็ดปีเนาะ สร้างบ้านอะไรด้วยกัน แล้วก็จะแต่งงานละ แต่เผอิญแฟนของโอคนนี้ค่ะ คือเขาอะย้ายไปทำงานบริษัทใหม่นะ แล้วคนเนี้ยเขาก็ ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ สนิทสนมนะคะ จนเกิดเป็นความรักครั้งใหม่เนาะ กับคนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น ผู้ช่วยงานของเขานะ เออ เราก็รู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ย ก็เลยจับได้ พอจับได้เราก็มาคุยกันตกลงกันอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า เออ เขาก็ ให้เราย้ายออกจากบ้าน ตอนนั้นเราก็ไม่มีเงินเลยเนาะ พอย้ายออกจากบ้านนะคะ ก็ ตอนนั้นเป็นช่วงที่รู้สึกว่ายากมากนะคะ แล้วก็ออกรถใหม่ พอออกรถใหม่เนี่ย ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุ เพราะว่า